เปลี่ยนบรรยากาศไปดูงานนวัตกรรมเทคโนโลยีกันหน่อยนะครับ มาชมงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีบ้านเรากันนะฮะซึ่งวันนี้มีสกู๊ปพิเศษครับท่านผู้ชมฮะพาไปชมสุดยอดนวัตกรรมฝีมือคนไทย ที่ได้รับรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยม ด้านเครื่องจักรกลและอุปกรณ์ประจำปี 2567 นะครับ โดยสมาคมเครื่องจักรกลไทย และอวที่จัดแสดงในงานอวแฟร์ที่ผ่านมามีภาพมาให้ได้ชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมดรชัชนันท์ถนอมวรศิลป์ปัจจุบันเป็นนายกสมาคมเครื่องจักรกลไทย วันนี้นะครับทางสมาคมเครื่องจักรกลไทยนะครับ ร่วมกับทางกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีมอบรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยมด้านเครื่องจักรกลและอุปกรณ์ประจำปี 2567 ครับ จัดขึ้นเพื่อเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ในการประกวดครั้งนี้นะครับเรามีการจัดแบ่งเป็น4สาขา มีสาขาการเกษตร มีสาขาอุตสาหกรรม มีสาขาสิ่งแวดล้อม และก็สุดท้ายเป็นสาขาโปรแกรมสำเร็จรูป โดยทางสมาคมนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทย ด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม แทนการใช้แรงงานคนเป็นหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับมาตรฐานของอุตสาหกรรมของประเทศเรา และยังเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการไทย และที่มีความรู้ความสามารถด้านเครื่องจักรเครื่องมือและอุปกรณ์ ที่จะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิต แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งเป็นการแก้ปัญหาด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศทำให้เกิดการพัฒนาและเกิดรายได้ จากการส่งออกเป็นสินค้าเทคโนโลยีได้อีกต่อไปครับ ครับภายในงานนี้นะครับ นอกจากทุกท่านที่มาร่วมงานแล้วจะได้พบกับผู้เข้าร่วมประกวดรางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลดีเด่น และยังได้พบกับรางวัลสุดยอดนวัตกรรมนะครับ โดยเป็นผลงานของน้องๆอาชีวะมาร่วมกันประกวดร่วมกันจัดแสดงให้กับทุกๆท่านครับ โดยเครื่องจักรนะครับที่มาแสดงในวันนี้นะครับ ในทุกๆส่วนเนี่ยนะครับ ล้วนเป็นเครื่องจักรที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับ เป็นฝีมือคนไทยนะครับ ท่านที่มาร่วมงานนี้สามารถเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็อยากให้เกิดความภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้เข้าร่วมงานนะครับ มีความสนใจมาสมัครเป็นสมาชิกของทางสมาคมเครื่องจักรกลไทยนะครับ ดังอีเมลนะครับ แล้วก็QR code ที่เราได้แสดงในด้านล่างนี้นะครับท่านสามารถ add เข้ามาแล้วก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ทางสมาคมได้นะครับ โดยสมาคมเรามีภารกิจหลักก็คือการส่งเสริมนะครับให้กับสมาชิกในการค้นคว้าวิจัยและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ อันนี้เป็นประโยชน์นะครับในการที่ท่านสนใจจะร่วมเป็นสมาชิกต่อไป ท่านก็จะได้รับประโยชน์อย่างเหล่านี้พร้อมๆกับพวกเราทุกคนครับ